สวัสดีครับพี่น้องครับพอกับอ้ายแสน ชาแนล คือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้พามาตำบักหุ่งอยู่ทงพี่น้อง ตำบักหุ่งกับบรรยากาศ ยามกลางแลงค่ำคืนอยู่ ทงหน้าเถียงหน้าพี่น้อง มาใส่เบ็ด มากินข้าวแลงทง ตำบักหุ่งแบบ ลูกทุ่งแท้เลยพี่น้องเนี่ยบักพริกก็เก็บมาน้ำหัวน้ำสวนนี่ละ นี่ละ เครื่องปรุงก็ตามมีตามเกิดอืม ดูเถียงหน้า พี่น้อง ใช่ละ มีปลาแดก เถียงหน้าเถียงหน้าพี่น้อง ปลาแดกจวก เฮ้อ น้ำปลา เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย มะนาวพี่น้องมะนาวจวก โอ้ยสม บักกอก ใส่ถุงยาง เดี๋ยวพอพายามกันนี่เจ้าเมีย บักกอกก่อนนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศ เถียงหน้ายามแลงพี่น้องพูดอ่ะกองไฟลุก เนี่ยครับ ตำบักหุ่ง กินอยุทงพี่น้อง เสียง กบเสียงเขียดห้อง บรรยากาศ ถุงหน้าโอ้สุดพี่น้อง จวกจวกจวกแซ่บแท้ อุ้ย เอาใส่ที่บาทเนี่ย ตำบาทเนี่ย เนื้อพี่น้อง จั่วจั่วจั่ว
บ่ใส่บักพริก
พริกมันบ่แดง พริกเขียวพริกอ่อน
พริกแห้งอันเด้
จั่วจั่ว
อันนี้เผ็ดเด้ พริกอันนี้เผ็ด
บ่เป็นหยัง
สีเอแตะดอก มันได้การลูกทุ่งลูกทุ่งแท้พี่น้องเนี่ย อ๋อ ตามมีตามเกลือทีละ ชิมก่อนเดี๋ยว แซ่บบ่ ฝานนี่ต้น ชิมกันพี่น้องแซ่บบ่
เขาว่า
เบิดตอนนั้นทางแซ่บพี่น้อง อืม บรรยากาศท้องทุ่งอีสานนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวไปเอาไปมา
ปลาแดกปลาร้ามาอีกหน่อย
เดี๋ยวเอาไป
จอกอืม สีอัน ขาวๆก็เผ็ดจุดๆนะพี่น้อง <coughs> อ่า อืม ถ้วยกับถ้วย น้ำตกน้ำตาเข้าวะ เนี่ยเขียงหน้าพี่น้อง จุกเนี่ย
โอเคมัน
จึ๊กเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องตำหุง ทองทงอีสานเอา ปีโค้มกันเห็นหุงกันเนาะอืม บักหุงไง บักพริกมันบ่บ่สุกพี่น้องไม่ได้สีแอะแตะเนาะ สีขาวแอะแตะพี่น้อง อืม
เนาะ
เนี่ย มาแซ่บ ใส่เบ็ดพี่น้องไม่ใส่เบ็ด ถูกหน้าอ่ะ อืม สมแซ่บ อืม เยอะ แซ่บมากเลยว่ะ โอ้เผ็ดอยู่พี่น้อง ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮานะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามารับชม นะครับ คลิปนี้บรรยากาศตำหุงตรงหน้าลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานแท้ๆพี่น้อง นะครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้แสนกาขอปิดไปคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ